สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะกับป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ คลิปนี้เรามาทำทอดมันกุ้งทานกันนะคะ มีวิธีทำง่ายๆ อัตราส่วนก็จะประมาณนี้นะคะ เรามีวิธีทำนะคะ ไก่ 2 แพ็ค แพ็คละ 400 กรัม เราไปแช่แข็งก่อนนะคะ แช่แข็งแพ็คหนึ่ง ธรรมดาแพ็คหนึ่งนะคะ ไก่บดนะคะ เราก็นำมาปั่นแบบนี้นะคะ เพื่อเทคนิค และก็เคล็ดลับนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่หรือว่าเนื้อทอดมันกุ้งนั้นนุ่มค่ะ นุ่มแล้วก็เด้งด้วยนะคะ ด้วยวิธีเคล็ดลับแบบนี้นะคะ โดยนำไก่ไปแช่ 1 แพ็ค ไม่แช่ 1 แพ็คนะคะ เอามาปั่นรวมกันค่ะ ปั่นด้วยเครื่องปั่นใบมีดตัดนะคะ ใบมีดที่เขาเอาไว้ปั่นเครื่องแกงนะคะ เราปั่นทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ เราก็เติมไข่ลงไปค่ะ ไก่ที่เราไปแช่แข็งนะคะ ลักษณะจะช่วยให้เครื่องไม่ร้อนนะคะ เราก็จะเติมเครื่องทุกอย่างในส่วนผสมตรงนี้นะคะ ปั่นให้เข้ากันได้ดีค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานำมาผสมกับเนื้อกุ้งสับนะคะ กุ้งนี้เราสับให้เรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ โดยที่เราล้างแป้งมันนะคะ ล้างกลิ่น ล้างแป้งมันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเรานำมาสับนะคะ เนื้อกุ้งก็จะเด้งดีค่ะ เรานำมานวดกับเนื้อไก่ที่เราบดไว้นะคะ ผสมกันแล้วก็เอาน้ำมันงานะคะ เอามานวดเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ นวดแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่เด้งนะคะ แล้วก็ฟูค่ะ ในส่วนของกุ้งนะคะ ใครอยากสับละเอียดก็สับละเอียดนะคะ ใครอยากสับหยาบอยาก เวลากินแล้ว กัดเนื้อกุ้งนะคะ กัดเนื้อกุ้งโดยที่เพิ่มรสชาตินะคะ เราก็ไม่ต้องสับละเอียดค่ะ นวดไปแบบนี้ทุกอย่างก็จะเข้ากันดีนะคะ นวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นวดนานสักนิดนึงนะคะ เกิน 5 นาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อกุ้งกับเนื้อไก่จับกันได้ดีนะคะ แล้วก็เข้ากันได้ดีด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้สักแป๊บนะคะ ใครจะทอดเลยก็ได้ แต่ป้าอ้อนพักแป๊บหนึ่งนะคะ โดยใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดไว้กันอากาศเข้านะคะ ป้าอ้อนแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อให้เนื้อเด้งแล้วก็ อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เวลาจับเอาไปทอดเนื้อก็เกาะกันดีค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เตรียมเกล็ดขนมปังนะคะ เกล็ดขนมปังนี้ถุงละ100กรัมนะคะ เราก็ใช้ประมาณ2ถุงค่ะ ในอัตราส่วนไอ้กุ้งกับไก่นะคะ เราพักเนื้อกุ้งหรือว่าเนื้อทอดมันกุ้งไว้นะคะ เราก็เตรียมมาทอดนะคะ โดยที่ เราปั้นเป็น1ช้อนโต๊ะนะคะ ก้อนละ1ช้อนโต๊ะ เราเอาช้อน ชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำเย็นแล้วเราก็นำมาปั้นโรยโดย บนแป้งเกล็ดขนมปังแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายกับการที่ทำรูปทรงโดนัทค่ะ เนื้อของทอดมันกุ้งนะคะ อย่าแช่ตู้เย็นนานนะคะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเราแช่นานกว่านั้นเนื้อทอดมันมันจะเกาะกันเกินไปค่ะ ครึ่งชั่วโมงกำลังดีค่ะ เราก็จะปั้นเป็นชุดๆแบบนี้นะคะจนเสร็จแล้วก็นำไปทอดนะคะ หรือว่าใครจะปั้นไปทอดไปก็ได้นะคะ ทำเป็นลูกกลมก่อนค่ะ แล้วก็ เจาะเป็นรูแบบโดนัทนะคะ ใครจะทำให้เสร็จเลยก็ง่ายกับการทอดนะคะ ไม่เปื้อนมือหลายครั้งนะคะ อัตราส่วนและส่วนผสมในสูตรนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราปั้นได้ประมาณนี้นะคะ กระทะที่เราตั้งน้ำมันร้อนๆไว้ เราก็นำมาทอดอะ ทอดจนเหลืองอ่อนๆนะคะ เพราะว่าในเนื้อของทอดมันกุ้งนี้นะคะ เนื้อไก่กับเนื้อกุ้งจะสุกง่ายนะคะ ก็หมั่นคนหมั่นกลับนะ ขณะทอดก็ใช้น้ำมันร้อนให้เต็มที่เลยค่ะ ก็หมั่นกลับค่ะ จะเห็นว่าทอดมันกุ้งเนื้อฟูดีนะคะ ถ้าเราทอดน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็จะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ พอเหลืองอ่อนๆเรารีบตักเลยนะคะ เพราะว่าเกล็ดขนมปังจะทำให้สีเข้มภายหลังค่ะ จะเห็นว่าเหลืองดีแล้วนะคะ ตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นไว้บนกระชอนนะคะ เพื่อกรองน้ำมันให้ไม่ให้ทอดมันนั้นอมน้ำมันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ฟูเด้งดีนะคะ สูตรนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ทอดมันกุ้งนี้นะคะ เราใช้น้ำจิ้มเป็นซอสบ๊วยที่เป็นขวดสำเร็จนะคะ ป้าอ้อนไม่ได้ทำซอสเองนะคะ ก็ทานง่ายๆนะคะ ออกงานเลี้ยงหรือว่างานสังสรรค์ หรือทำไปทำบุญ หรือทำทานเองในครอบครัวค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ